بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้ให้เรามีชีวิตอีกวันหนึ่งในดุนยาในวันนี้นะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะได้นอนหลับไปนะครับแล้วตื่นขึ้นมาพร้อมด้วย ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็พละกำลังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแล้วก็พาตัวเรามาสู่มัสยิด มาละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละครับคือสิ่งที่เราซึ่งเป็นบ่าวนั้นจะได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังมีอีกหลายคนนักที่ยังนอนติดเตียงอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านนะครับ อุปสรรคก้าวข้ามผ่านไอ้ความคุ้นชินตรงนี้ไปได้นะครับการที่เราคิดว่าเราละหมาดอยู่แก่บ้านก็ใช้ได้แล้วนะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่หลายคนคิดอย่างนี้ครับคิดอย่างนี้ครับมันเลยทำให้คนหลายคนมุสลิมหลายคนละเลยสุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะปรับปรุงแก้ไขอย่าลืมนะครับว่าสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นอามานะห์และเป็นคำสั่งของเราท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สั่งเอาไว้นะครับที่ท่านบอกว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนัลมะฮดียนตะมัสสกูบิฮาวะอัดดูอะลัยฮาบินนาวาญิสนะครับจำเป็นเหลือเกินบนพวกท่านทั้งหลายเนี่ยที่จะต้องปฏิบัติตามสุนนะห์ปฏิบัติตามแบบอย่างอันดีงามของฉันแล้วก็ของบรรดาคอลิฟะห์ที่ปราดเปรื่องที่ได้รับทางนำนะครับและจงปฏิบัติจงยึดมั่นในการปฏิบัตินะให้เหนียวแน่นเหมือนกับท่านเนี่ยขบมาด้วยฟันกรามคือมีการตะชัดดุดมีการเอาจริงเอาจังนะครับมีการที่จะ ตั้งใจเนียดเอาไว้ให้ดีนะครับว่าอะไรที่เป็นสุนนะของท่านรอซูลนะครับไม่ใช่แค่เรื่องละหมาดอย่างเดียวนะครับทุกเรื่องการถือศีลอดนะครับการจ่ายซะกาตการกินอาหารการพูดการอะไรต่างๆทุกอย่าง อะไรที่เป็นสุนนะเป็นแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเราจะต้องศึกษาให้รู้แล้วก็ปฏิบัติให้ได้เป็นการเป็นการยืนยันว่าเรานั้นเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเหมือนท่านรอซูลบอกไว้นะครับว่ามันอะฮยาบิซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนีใครก็ตามที่เขาฟื้นฟูแบบอย่างของฉันฟื้นฟูสุนนะของฉันเนี่ยว่ามันอะฮับบะนีเท่ากับเขาเนี่ยรักฉันว่ามันอะฮับบะนีกานะมาอิฟิลญันนะและใครก็ตามที่เขารักฉันเนี่ยเขาจะได้อยู่กับฉันในสวงสวรรค์นั่นคือสุดยอดปรารถนาที่เราทั้งหลายนั้นได้ตั้งเนียดเอาไว้นั่นเองพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราเป็นผู้ที่รับ พร้อมที่จะรับคำวองวิงวอนขอจากเราและพร้อมที่จะให้นะแต่การให้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นสิทธิของพระองค์มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราทำอย่างไรเราจริงจังกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องคิดนะครับบางทีเราขอดุอาเนี่ยเอ๊ะทำไมเราจะใช้เวลานานเหลือเกินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไม่ตอบรับดุอาของเราหรืออย่างไรจริงๆเราเราสัญญาไว้นะครับว่า อุดอูนีอัสตาจิบละกุม จงขอจากจงขอกับข้าอัสตาจิบละกุมและข้าจะตอบรับคำวิงวอนขอของพวกเจ้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราขอกับอัลลอฮฺอย่างเดียวนะอย่าไปขอกับสิ่งอื่นนะอันนี้แหละสำคัญเพราะเราจะต้องพิถีพิถันนะ พิถีพิถันในการทำอามัลอิบาดะห์พิถีพิถันในการขอดุอานะครับต้องมีความเนียดมีความตั้งใจที่แน่วแน่ด้วยนะครับไม่ใช่ขอแบบนกแก้วนกขุนทองแล้วไม่รู้ความหมายบางคนนะทั้งยกมือด้วยทั้งกระดิกนิ้วด้วยไปเรื่อยเปื่อยนะคือไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มี ไม่ได้มีความตั้งใจความมุ่งหวังที่อยากจะได้รับนะขอเพื่อให้มันมันเป็น เหมือนกับมันเป็นเป็นสิ่งที่จะต้องทำเท่านั้นเองส่วนมากเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ในจิตใจในหัวใจนี่สำคัญเพราะนั้นเวลาที่ดีที่สุดในการดุอาก็คือเวลาที่เราเนี่ยสุญูดก่อนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเวลาที่บ่าวนั้นเข้าใกล้พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด คือในท่าสุญูด นะครับเพราะฉะนั้นเวลาละหมาดในยามค่ำคืนละหมาดตะฮัจญุดละหมาดวิเตรนะครับใช้เวลาเนี่ยให้คุ้มค่านะครับ ความดึกที่เงียบสงัดนะครับเวลาที่คนอื่นเขาหลับนอนกันหมดเราตื่นขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดนะละหมาดวิเตรวิงวอนขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เรานั้นมีความต้องการที่เราอยากจะได้รับพระองค์นั้นพร้อมจะตอบรับคำขอของพวกเราในซูเราะห์อัลอาราฟนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับในซูเราะห์ที่ห้าสิบห้านะครับในอายะห์ที่ห้าสิบห้าซูเราะห์ที่เจ็ดนะครับอุดอูร็อบบะกุมตัฎรุอะวะคุฟยะอินนะฮูลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีนนะสั้นๆอายะห์นี้อัลลอฮ์บอกพวกเจ้าจงวิงวอนต่อพระเจ้าของพวกเจ้า นะในสภาพยังไง คุฟยะตะวะนะ ตอดรุอาวะคุฟยะในสภาพที่ถ่อมตนแล้วก็ปกปิด นะคือไม่เปิดเผยให้ใครรู้ นะ ขอในสภาพที่ถ่อมตน ถ่อมตนก็คือหมายถึงว่า เราต้องต้องต้องอยู่ในสภาพที่ที่นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับในการขอเพราะเรานั้นเป็นเป็นผู้ที่ขอจะขอจะรับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นผู้ให้นะอย่ายะโสหังอย่าอย่าคล้ายๆว่าอะไรอ่ะคืออย่าใช้ สภาพในสภาพที่ เหมือนกับคนที่ตะกับบรหรือคนที่ยะโสนะนะเราจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยเราจะต้องทำตัวอย่างไรอันนี้เราต้องคิดนะครับนะอัลลอฮ์บอกว่าผู้เจ้าจะวิงขอต่อพระเจ้าของพวกเจ้าในสภาพที่ตอนรออาวะคุฟยะในสภาพที่ถ่อมตนแล้วก็ปกปิดคือปกปิดไม่ให้ใครรู้ไม่ต้องโอ้อวดใคร นะ ในสภาพที่เราเนี่ยอยู่อยู่ลำพังนะ ก็คือเราสมมุติว่าเราละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเวลาสุญูดหรือละหมาดเสร็จแล้วจะดุอาอันนี้ก็อยู่อยู่ที่ตัวเรานะครับ แต่ให้เราอยู่ในสภาพที่ถ่อมตนแล้วก็ปกปิดอินนะฮูลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีนแท้จริงพระองค์นั้นไม่ทรงชอบบรรดาผู้ที่ละเมิดนะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นหลักเลยในการวิงวอนที่เราจะใช้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอในสภาพที่ถ่อมตนแล้วก็ปกปิดอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่าวะลาตุฟซิดูฟิลอัรฎิบะดะอิศลาฮิฮานะและพวกเจ้านั้นอย่าก่อความเสียหายไว้ในผืนแผ่นดินหลังจากที่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขมันแล้ว นะครับตัวนี้อันนี้ก็คือหมายถึงการปรับปรุงแก้ไขความประพฤตินะ ของมนุษย์เนี่ยจากคนชั่วให้เป็นคนดีนะแก้ไขมาแล้วคือแก้ไขความประพฤติของตัวเองอ่ะเราเคยเป็นคนที่ไม่ดีเคยเป็นคนที่ไม่ใส่ใจในเรื่องราวของศาสนาเคยเป็นคนที่ไม่ได้สนใจในสุนนะแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยเป็นคนที่ไม่เคยที่จะมาละหมาดที่มัสยิดเลย ก็ต้องแก้ไขปรับปรุงนะ หลังจากแก้ไขปรับปรุงแล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกอย่าก่อความเสียหายขึ้นในผืนแผ่นดินหลังจากที่มีการปรับปรุงแก้ไขมันแล้ว พฤติกรรมของเราเนี่ยเราจะทำให้เกิดความเสียหายในผืนแผ่นดินถ้าเราไม่แก้ไขปรับปรุงนะครับการนอนตื่นสายการพูดจาหยาบคายการไม่รักษาเวลานะครับการไม่รักษาอามานะห์ อามานะห์คือความรับผิดชอบการไม่รักษาสัญญายืมแล้วก็ไม่คืนยืมเงินเข้าไปแล้วก็ไม่คืนว่าถึงเวลาจะคืนแล้วก็ทำเฉยๆทำไม่รู้ไม่ชี้แบบนี้มีเยอะแยะเลยในสังคมมุสลิมมันก็เยอะ นะครับ ยืมของเข้าไปก็ไม่เอามาคืนหรือจะหยิบจะฉวยอะไรของใครไปไม่รู้จักว่าสิทธิของใครหยิบไปเฉยๆไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของเขา เราเป็นอย่างนี้ไหมลูกหลานเราเป็นอย่างนี้ไหมในครอบครัวเราเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่า นะครับ อย่าคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวจะทำยังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับสิทธิของใครก็คือของคนนั้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงเพราะอัลลอฮ์สั่งเราว่าให้เราได้แก้ไขปรับปรุงอย่าก่อความเสียหายในผืนแผ่นดินหลังจากที่มีการแก้ไขปรับปรุงมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วอัลลอฮ์ก็บอกนะครับว่าวะดะอูฮูเข้าฟาวะตะมานนะเข้าฟันวะตะมานนะและจงวิงวอนขอพระองค์ด้วยความยำเกรงและความปรารถนาอันแรงกล้านี่แหละครับ นะด้วยความยำเกรงคือการมีตักวา จริงๆนะครับและด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าก็คือ ขอด้วยความ ด้วยความมั่นใจแล้วก็อยากจะได้รับ ด้วยความหวังนะ ด้วยความอยากที่จะรับแล้วมั่นใจด้วยว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบรับคำขอของเรา นะในสภาพที่ถ่อมตนแล้วก็ปกปิดนะครับในสภาพที่มีความยำเกรงแล้วก็มีความปรารถนาอันแรงกล้านะครับอัลลอฮฺบอกว่า อินนะเราะห์มะตัลลอฮิกอรีบุนมินัลมุฮซินีนนะครับแท้จริงความเอ็นดูเมตตาของเรานั้นนะอยู่ใกล้กับบรรดาผู้กระทำความดีทั้งหลาย นี่คือคำมั่นสัญญาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องอัลลอฮฺบอกทางเราเอาไว้แล้วนะครับบอกวิธีการปฏิบัติเอาไว้ให้ด้วยว่าเราจำแล้วก็เอาไปใช้นะครับอยู่ในสุเราะห์อัลอาราฟนะครับอายะห์ที่ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับให้เราขอวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวอย่าขอจากสิ่งอื่นนะจะเป็นคนกรมะคนที่ตายไปแล้วคนที่เขาฝังไว้ในกูโบสทุกวันนี้มีเยอะแยะคนที่ไปวิงวอนขอต่อกูโบสนะคนที่ตายไปแล้วในอดีต เป็นการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเป็นการฝ่าฝืนสิ่งที่พระองค์ได้ห้ามไว้ถ้าใครไปทำแบบนี้เนี่ยนะจะทำให้สูญเสียอีหม่านนะครับ อันให้ขอต่ออัลลอฮ์องค์เดียวและขอในสภาพที่ถ่อมตนแล้วก็ปกปิดด้วย นะครับแท้จริงอัลลอฮ์นั้นไม่ชอบบรรดาผู้ที่ละเมิดแล้วก็ ให้เราวิงวอนขอต่อเรานั้นด้วยความยำเกรงด้วยความตักวาต่อเราคือทำตัวเราให้มีความยำเกรงมีความตักวาต่อเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วก็ขอดุอาด้วยความมีตักวาแล้วก็ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าเลยนะหวังที่จะได้รับเลยตรงนี้นะแล้วก็มั่นใจด้วยครับว่าเราจะรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกแท้จริงความเอ็นดูเมตตาของอัลลอฮฺนั้นนะใกล้กับผู้กระทำความดีทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นกุญแจที่สำคัญที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราให้เราได้นำไปใช้ในการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็หวังนะครับว่าพี่น้องจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ขอให้เรานั้นได้ปรับปรุงแก้ไขความประพฤติของเรานะครับอะไรที่มันสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อกี้นี้นะครับสิ่งที่มันผิดนะครับการไม่รักษาอามานะห์การไม่รักษาสัญญาการที่ผิดผิดผิดคำพูดนะ ไม่พูดแล้วไม่ปฏิบัติอย่างที่พูดนะแล้วก็การที่ใช้ไปหยิบฉวยสิทธิของคนอื่นเขาโดยที่ไม่ไม่ได้ขออนุญาต เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่มุสลิมจะต้องปฏิบัติโดยเฉพาะการเรื่องการทำการค้าเนี่ยนะมุสลิมเนี่ยอาจจะต้องปฏิบัติกันต้องมาปรับปรุงแก้ไขกันใหม่ไม่ใช่ว่าใครใครก็จะทำได้ฉะนั้นการทำการค้าที่ให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง บนพื้นฐานของชะรีอะห์ของอิสลามเนี่ยจะต้องมีความเคร่งครัด นะครับรักษาอามานะห์รักษาสัญญานะครับคำพูดสำคัญที่สุดเลยตรงนี้ อันนี้เราจะพบเจอทุกวันนี้นะครับมันเป็นยุคเรียกว่าอะไรเป็นยุคแห่งการหลอกลวงเป็นยุคตัดยานนะ มุสลิมด้วยกันเองก็หลอกลวงกันเองก็เยอะ นะครับบางคนต้องสูญเสียทรัพย์สินมากมายมหาศาลเพราะความหลอกลวงของมนุษย์ด้วยกันนั่นเองความอยากจะได้ความอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่จะพาให้ตัวนั้นสู่ความหายนะสู่ความวิบัตินั่นเองและขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พระองค์ได้โปรดให้เรานั้นยืนหยัดอยู่ในศาสนาที่ถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดยืนหยัดอยู่ในสุนนะห์แบบฉบับบรรดาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ปฏิบัติให้ให้มีความต่อเนื่องแล้วก็รักษาการปฏิบัติจนกว่าชีวิตเรานั้นจะจากโลกดุนยานี้ไปนั่นเองนะครับขอฝากพี่น้องไว้อะกูลุกอลิฮาซาฟัสตักฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูฮูอินนะวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์